สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องสังวาลชาแนลครับผมพี่น้องครับ เป็นยังไงเนาะ มีใครโชคใครหมานไหมครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> โอ้สู้ต่อครับผม จับคู่ไม่เข้าครับงวดที่แล้ว มาโค้งสุดท้ายไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปครับ เก้า เด่นโค้งสุดท้ายครับ คำเตือนครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม มาสังวาลชาแนลมาแล้วครับ งวดที่แล้ว เด่นบนหลุดครับ ไม่เข้าเลยเลขเกรง เลขล่างก็ เด่นไม่เข้าครับ ผิดครับผม ผิดครับ แต่ตัวดับก็ยังอยู่นะครับดับหลักสิบบนงวดที่แล้ว ให้ดับ สามครับผมบน ดับสาม อยู่ครับล่าง ล่างดับห้าครับหลักสิบ ดับห้า ผ่านครับ สู้ต่อครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำ อันนี้บนก็ไม่เข้าครับ อันนี้อ๋อนี่ล่างครับผม ใบแรกครับที่ลงให้เก้าครับ ไม่ติดศูนย์เลยครับ เอามาเจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดครับ ได้หลายบาทอยู่ครับผมลอตเตอรี่หลายคู่เลย อันนี้เลขติดครับ งวดที่แล้วเริ่มเข้าแล้วครับสูตรง่ายๆครับงวดนี้ งวดนี้เข้าครับ หนึ่ง เข้าครับ เลขติดบนครับผม อ่ะทำง่ายๆครับ สี่ แปดหนึ่งครับ บวกกันครับสี่บวกหนึ่งได้ห้าครับ ลดลงมาแต้มหนึ่งครับผม สี่ ติดบนครับบางงวดก็ลงล่างครับผมแต่ส่วนมากจะมาบนครับ งวดสิบหก เมษายนครับสองห้าหกเจ็ดครับผม เลขติดบนครับห้ากับสี่ มา อันนี้อะไรเนาะเด่นบนเด่นเก้าครับเด่นเก้าลงล่างครับ ไม่เข้าครับผม ไม่เข้าหลุดครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ บอกกันตรงๆไปเลยครับเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ งวดวันที่หนึ่งออก แปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่งครับผมล่างเก้าศูนย์ครับ ใบนี้ผมให้แนะนำแนะนำให้ดูแนวทางเลข เลขเก้าครับ งวดแรกมาเก้าล่างครับงวดที่สองมาเก้าบนครับ พอบนลงล่างครับ ศูนย์เก้า งวดต่อมาครับสิบหกเดือนสองครับผมขึ้นบนครับสามเก้าห้าครับ งวดต่อมาวันที่หนึ่งเดือนสามหกเจ็ดครับลงล่างครับผมเจ็ดเก้า มางวดวันที่สิบหกเดือนสามครับหกเจ็ด ไปอยู่ข้างหน้าครับผมเก้าเก้าเจ็ดหกสองหกครับ เจ็ดแปดหลุดงวดนี้หลุดครับผม หนึ่งเดือนสี่หกเจ็ดครับแปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่งข้างล่างออก เก้าศูนย์ครับมาเก้าแล้วครับผม เว้นงวดเดียวครับ สิบหก เดือนสี่ หกเจ็ดครับ รอครับผม เก้าจะมาอีกไหม จะขึ้นบนไหมครับ อ่ะมาแนวทางเลยครับ แนวทาง เลขติดบนครับผม ติดบนติดล่างครับตัวนี้ สังวาน ตำรับตำราเยอะครับผม สูตรไหนเข้าก็ตามต่อครับสูตรไหนไม่เข้าก็พักไว้ก่อนครับ ชาแนล เลขติดบนล่างครับผม เลข ติด บน บวกล่างครับ ต้องมาให้เห็นครับงวดที่แล้วก็เข้าครับผม สามตัวครับ งวดที่แล้วกอดคอกันเข้าครับผม มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้าครับเก้าศูนย์หนึ่งขึ้นบนครับมาสามตัวเลยครับผม งวดนี้ครับ หก ห้า สี่ครับผม ติดล่างบนด้วยครับ ต้องมาให้เห็นแน่นอนครับผมสามตัวนี้ ไม่ล่างก็บนครับ เลขดับครับผมแนะนำไปเลยครับดับ ดับ สิบ บนครับผม วันนี้ดับ ศูนย์ครับผม หลักสิบนะครับหลักสิบ มาร้อยหน่วยได้ครับ ใบใบแรกครับผม เอ่อ เอาเลขดับเลขติดบนล่างไว้ก่อนครับ ยังไม่กรองเท่าไหร่ครับผม ดับสิบ ล่างครับ เก้าครับผม ดับนะครับ สูตรเดินดีครับผม อันนี้บนล่างครับ หลักสิบครับผมแนะนำเลยครับ หลักสิบ เดินดีมากครับ สูตรนี้ หลักสิบ ล่างครับผมกำลังเดินดีต่อเนื่องครับ งวดที่แล้วก็กอดคอกันเข้าเลยครับเก้าศูนย์มาด้วยกันเลยครับ งวดนี้ครับ ขอดูตำราก่อนครับ หก ห้า สามครับผม หลักสิบเดินดีแม่นๆครับ เอฟ ซี ท่านใดมีเลขวิ่ง เลขเด่นมาจับใส่ได้ครับ เลขวันนี้ผมชอบห้าครับ ห้ารองสามครับ ลงวันที่ครับผม สิบหก เดือนสี่หกเจ็ดครับ ครับผมเรียบร้อยครับ แคปหน้าจอครับผม ไม่ตรงครับ ตำราก่อนครับ เลขติดบนล่างครับ ติดห้าแล้วครับนี่ หลักสิบล่างครับ ติดห้าข้างบนแล้วครับนี่ หกห้าสี่ครับ ติดห้าแล้วครับ เด่นห้าแล้วครับนี่ แคปหน้าจอครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ จะเป็นไปได้ก็กดแชร์ให้ด้วยครับ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ